เธอคือเทวดาเทวดา
คุณป้าค่ะคุณป้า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 หยุดก่อนค่ะคุณป้าค่ะ หนูขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะคุณป้ารู้จักทางไปสยามพารากอนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จัก
คุณป้าคะ ขึ้นรถเมล์สาย 84 นะคะไปที่สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ค่ะพอไปถึงสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ปื๊ดนะคะเราก็ขึ้นรถไปค่ะแล้วก็ไปลงที่สถานีรถไฟฟ้าสยามค่ะออกประตูทางออกที่1ค่ะมันจะเป็นสยามเซ็นเตอร์ใช่ไหมคะเลี้ยวขวาปื๊ดเป็นห้างสยามพารากอนเลยค่ะ
อ้าวแล้วรู้แล้วมาถามทำไมเนี่ย
หนูอยากคุยกับใครสักคนหนูกลุ้มใจอ่ะ
โอ้ย ข้าจะบ้ามั้งเนี่ย
คุณป้าไปไหนอ่ะอยู่คุยกันก่อนดิคุณป้าคุณป้าคุณป้า คุณป้า เทวดา เทวดา ยูฮู ยูฮู เทวดาสาธุ Anybody here? Anybody here? เทวดา เทวดา Anybody here? Anybody here? Anybody here? เทวดา เทวดา เทวดาสาธุ เฮ้ย
ได้ยินตั้งนานแล้ว มาทำไมนางมารราคิน
ถ้าเกิดคุณสาธุเห็นว่าฉันเป็นมารน่ะ ก็จับฉันไปลงนรกก็ได้นะคะ
นี่ทำไมถึงอยากกลับนรกล่ะ
ไม่อยากอยู่แล้วที่เนี่ยไม่มีใครรักเลย
เอ้า ทำไมคิดอย่างนั้นเล่า
จริงอ่ะ
เอางี้ ผมจะให้โอกาสคุณให้อยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักหนึ่งก็แล้วกัน
จริงเหรอคะนี่คุณสาธุให้มาอย่างฉันกลับตัวเหรอ
ครับผม
เลิศ แต่ว่าขอยังข้อหนึ่งก่อนนะคือห้ามเรียกว่าราคินให้เรียกว่าน้องอ๋อม
ได้ครับน้องอ๋อม
จักรจี้
อ๋อมสกาว
โอ้ยชอบอ่ะ
แต่ว่า
อะไร
นับแต่นี้ต่อไปนะคุณต้องช่วยผมปราบคนชั่วนะ
ได้เลยสิคือปรับคนชั่วปรับกี่คนเดียวค่ะได้เลยได้เลยปรับให้หมดเลยนะ
สาธุ
เนาะ
นายกล้านอกใจฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมสกาว
ฮะ
เจอพลอยสกอยเลยเป็นไง
แอดค่ะแอดว่าโอ้ยเลิศ
ภีมะ นายนี่วางแผนเข้าตัวชะมัดเลยนะ เอาน้ำมันปลอมมาให้ชาวบ้านใช้ ถ้าเกิดเครื่องพังนะ เขาก็ต้องโทษนาย
อุ้ยขอบใจนะเนี่ยที่เตือน แต่ขอโทษนะฉันมีแพ้ไว้รับบาปนะครับ
หมายถึงเสี่ยกวงกับโกตันใช่ไหมล่ะ
<laughs> ถูกต้อง
เร็วจริงๆเนอะ
ขอบใจนะที่ชมเนี่ย เฮ้ย พี่ราคิน นี่พี่จำอะไรได้แล้วเหรอพี่
จำไม่ได้อ่ะ จำได้แต่ว่า นายเนี่ยมันเลวทรามต่ำชั่วนิสัยไม่ดีบ่อนทำลายชาติเป็นขยะสังคม
เฮ้ย
แย่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วนี่พี่ราคินไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี่มันหน้าที่ของจอมมารอย่างเราไม่ใช่เหรอ
ฉันจะไม่เป็นใหม่ต่อไปแล้ว
เอ้า เฮ้ย
ฉันจะเป็นคนดี
ไม่ได้นะพี่ราคินมานี่มันดงมาดีอะไรแล้ว
มันต้องได้สิ
พี่ราคินมันนี่เลยพี่โอ้
มันได้อยู่แล้วล่ะคิดมันได้แน่ๆได้แน่ๆได้
จะทำอะไรพี่ราคิน
ทำไมจะเป็นไม่ได้
เน่ สนุกมากนะใช่ไหมเที่ยวยุผู้ชายไปทั่ว
เฮ้ย งานเข้า
นี่คุณพลอยคะยิ่งคุณเนี่ยนะคะแสดงออกทางวาจากับฉันมากขึ้นเท่าไหร่นะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะแสดงความตกต่ำในกระบวนสันดานของคุณมากขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ
ภาษาไทยไม่แข็งแรงอ่ะ ด่าฉันหรือเปล่า
ด่าสิ
หรือแปลให้ตรงๆคือเลวมากเลยครับ
ได้ ฉันจะไม่ล่วงเกินทางวาจาก็ได้ แต่จะล่วงเกินทางร่างกาย
คุณไม่ใส่โอ้โหใจเย็นครับ
ทำอะไรก็อยากด้วยไม่ได้ได้เลย
อย่านะครับคุณพลอยครับ ไม่ดีครับ
ทำอะไร
โอ้โหไม่ดีนะครับคุณ
โอ้ยตลาดตัน เพื่อนเจ็บมึงเจ็บด้วยไป
อย่าครับอย่าครับ
พอได้แล้วล่ะค่ะคุณพลอยใสค่ะพอเถอะ
พอเถอะนะครับผมขอเลยนะครับอย่ามีเรื่องกันเลยนะครับคุณพลอยใสครับ คุณราคินครับคุณออมครับเดี๋ยวไปพักข้างในก่อนดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ครับ คุณพลอยครับ
ไป
ใจเย็นๆครับ
ดูแลผมด้วยนะดูแล
ไอ้นี่ไปนะ ไม่ยอมนะ ทำไมถึงไม่มีใครดูแลฉันอย่างนี้บ้างอ่ะ
อ๋อก็นางร้ายยังไงก็แพ้นางเอกวันยังค่ำอยู่แล้วล่ะและสุดท้ายนะพระเอกก็ต้องทิ้งไป
เฮ้ย
กลัวแล้วครับ
นางร้ายที่ไหนสวยใสขนาดนี้นางเอกชัดๆ คนมันสวยทำอะไรก็เด่นก็ให้ถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยเพื่อนที่ดาวมหาลัยเนี่ยชอบเราทุกคนเลยค่ะ
พี่เทครับพี่เท พี่เท เอา มานั่งเล่นขายของอยู่นี่เอง
เล่นด้วยกันไหม
เล่น
บ้าเอ้ยใช้เวลาเล่นไหมเนี่ย
พี่เทได้ตัวอย่างน้ำมันมาตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับเพราะตอนนี้นะครับชาวบ้านได้น้ำมันกันไปเกือบครบทุกบ้านแล้วครับ
น้ำมันอะไรเหรอ ใช่น้ำมันจากเครื่องกลั่นที่ทุกคนแย่งกันหรือเปล่าอ่ะ
ผมยังบอกคุณตอนนี้ไม่ได้หรอกพลอยใส
สาธุ ตั้งแต่ยายอ่อมนั้นเข้ามานายก็มีความลับกับฉันมากขึ้นทุกวันเลยนะ
คือพลอยใส
หรือว่า ตอนนี้ฉันไม่ใช่คนที่นายไว้ใจแล้วอ่ะ ใช่สิ ฉันไม่เป็นนางร้ายในสายตานายแล้วนี่
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยพลอยใส
ก็ได้ถ้านายไม่บอกฉันอ่ะ ฉันก็จะหาทางรู้ด้วยตัวเอง
เฮ้ยพลอยใสพลอยใส โอ้ย พี่เทวันครับ
ปกติก็คุ้มดีคุ้มร้ายอยู่แล้วแล้วนี่มีความจำเสื่อมอีกโอ้ยสงสัยจะไปกันใหญ่เลยเว้ยนี่อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็ใช้ให้เราเอาน้ำมันเนี่ยมาราดให้ทั่วชุมชนเลยจะราดไปทำไมครับจะราดไปทำไมพี่ราคินจะราดไปทำไมฮะ
ทำอะไรอ่ะคุณพี่มะ
เฮ้ย เปล่าครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ก็เห็นอยู่ว่าทำแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่ได้ทำอ่ะ
คือ ถึงคุณพลอยใสจะเห็นผมทำแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ทำนะครับ
ทำแล้วทำไมถึงไม่ยอมรับว่าทำ
คือ
เฮ้ยโอ้โหของท่านลบไปเลย นี่ไอ้คุณพิมพ์อะ แกทำแล้วไม่รับผิดชอบหรือไง
ผมไม่ได้ทำอะไรครับพี่เพชร
ยังมาพูดอีกเหรอแกทำให้น้องฉันเนี่ยเสื่อมเสีย มีราคีบุบสลาย
โอ้ยสำรวมอยากบุกสลายมากอะค่ะคุณพีมาค่ะจริงๆ
รออยู่นี่ มันใช่เวลาจะมาโพกผู้ชายไหมอยู่นิ่งๆแล้วฟัง และ ในฐานะที่ทำน้องฉันเพราะฉะนั้น คุณต้องรับผิดชอบแบบลูกผู้ชาย
ยังไงครับ
ยกบ้านที่ดินรถเบนซ์แล้วก็เงินทองทั้งหมดให้กับฉัน
ถ้าเป็นสำรวมนะคะไม่ต้องเสียสักบาทกับคุณพีมะฟรีถือว่าเป็นตัวอย่างการทดลองค่ะฟิ้งเลย
คืออย่างนี้ครับคือ ผมก็แค่ทำไม่กี่ครั้งเองครับพี่เพชร
ทำไม่กี่ครั้งของขึ้น ไม่กี่ครั้งแล้วมีการกระทำเกิดขึ้น ไม่กี่ครั้งนี้ตอนไหนบ้าง
ก็มีตอนที่พี่เพชรอยู่กับตอนที่พี่เพชรไม่อยู่ครับ
โอ้โหตลอดเวลาไม่รู้จักพักผ่อนไม่เหนื่อยกันหรือไงไอ้คนเลวไอ้คนเลวแกต้องรับผิดชอบ
โอ้ยแน่จะให้เขารับผิดชอบอะไรเรา
เอ้าก็ที่มันมาลึกก็กือแกแล้วไม่รับผิดชอบนี่ไง
มาลึกก็กืออะไรบ้าเหรอนี่แค่เขาเอาน้ำมันมาเทแล้วไม่ยอมรับ
เอาน้ำมันมาเท รุนแรงซาดิสจุดไฟหรือเปล่าโอ้โหไอ้บ้าหนังเอวีแกไม่ยอมมันทำไม
พอแล้วพี่เพชร พูดให้เข้าใจผิดคิดลึกกันอยู่ได้ คือเงี้ยพลอยใสพี่เพชรนะเขาเข้าใจว่าคุณพีมามันลึกกึกกึ๋ยเอ้ย ทำมิดีพี่ร้ายกับพลอยใสแล้วไม่ยอมรับ
โอ้ยก็อยากให้เป็นอย่างนั้นหมดแหละโอ้ย คือฉันแค่ถามคุณพีมาว่าเอาน้ำมันมาลาดตามทางเดินทำไม
เอาน้ำมันมาลาดตาม
เนี่ยยังไม่ตอบเลยบอกมาสิว่าทำไม
สงสัยจะมันลาดที่มดมันเหม็นแล้วเหม็นตายยกหลังมั้ง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ครับ
ฉันไม่เชื่อหรอก
แต่ฉันเชื่อ
เพราะเขาหล่อไง
เขารวยไงคือเขาพูดอะไรก็น่าเชื่อถือไปหมดเมื่อกี้ถือว่าเป็นการซ้อมการเป็นน้องเขยแล้วกันนะ <laughs> เอาละเสียฟอร์มมามากแล้วกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยคุณพี่มา
ครับ
พี่เพชรไป
เกือบไปทำให้พี่ราคิน อะไรก็ไม่รู้
ราคินให้พีมะเอาน้ำมันมาราดชุมชนทำไม หรือว่า
เธอคือเทวดาเทวดาเท